สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน รอบเด็กพี่น้อง
กินข้าวอีกแล้ว
กินข้าวอีกแล้วไม่ได้เฮ็ดหยังดอกกินแต่ข้าวครับ
<laughs>
งานก็เฮ็ดอยู่ เป็นกะปีกะปอย เป็นไงกันท้อง
อืม
แซ่บเสยพระได้ถามอยู่
แซ่บ
อันนี้ต้มใส่หมูนะ
ตอนแรกว่าสิต้มลวกจิ้มน้ำมัน มันก็แซ่บ
สูตรขันท้องเราพี่น้องสูตรว่าตายตัวแล้วครับ
อุ้ยล้างอย่างสะอาดก่อนค่อยมาต้มจะบอกให้
อือหือ สุดยอดครับเปรี้ยวๆร้อนๆเลย
อืม
กำลังดีครับ
มาแม่สองคนเนี่ย
อืม
อืม
นี่ครับปลา
หนึ่งมาหนึ่ง
ปลานิ้นครับ โอ้สุดยอดแล้ว ได้หมักมานี่ขันท้อง
มักเพีย
อืมอย่างเดียวพอ นี่เนาะอันแซ่บอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เติมจิ้มเลยพี่น้อง
มาละ
ก็ตักปูนมากินน้ำ
มักมาไหม
อืม มามาเลยครับผู้ใดกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้มากินกันนะครับ
นี่อันนี้แก้วประกอบจ้ะ
แก้วบกกอกหายไปได้อีกแล้ว
อืม
จิ้มครับหนึ่งผักพอดีเลยพี่น้องเข้ากันกึบเลย อืม อืม
อืม
กินยำไหนแต่ยำนั่นพี่น้อง
ก็กินของกินดีกว่าว่ะ
มามากินน้ำกันเลยครับพี่น้อง
มามามาห่อของมากินน้ำ
อืม
<laughs> แต่ว่าห่อพริกเด้
คือกันบ่ห่อข้าว เสือ
คนข้างบ้านมากินข้าวน้ำพี่น้อง ถึงก็ร้องไห้เลย
ยำบ่ยำบ่แหลกบ่อยากกินเลย
นี่แซ่บเต็บ แล้วก็ยำแม่วะล่ะ
หา
หนึ่งกินเปียร์ไม่ได้กูอ้วมให้เลยเนี่ย
ก็บ่กินข้าว ต้องหลายเลย
สุดยอดพี่น้อง
เอาให้เส้นละมือ
อหย่างมาพี่บอกเชื่อหนึ่ง
มาครับ
มาลำ
กินเบิด
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเส
เอาจัดไปค่ะ
บักบวบมันก็รวย
แล้วมันก็เจ็บ
สำคัญอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย
อะไรก็ยอมมาลืมไว้หนึ่งแล้วผัด
แซ่บตรงนี้โอ้มันย่องเลยพี่น้อง
ไม่ต้องพัดให้มันดอกมันกินข้าว
อืม
ลืมบักบวบอ่ะ
แซ่บแซ่บ
หนึ่งเงินหนึ่งบวกบวบให้เมียแน่
แก้วบกกอกนี่แล้วเนาะ อืมต้องลวกผักเนี่ย
เอาผักแล้วมาใส่นี่เบิดเลยก็ได้
นี่หนึ่งจะถึงเหล็กจะต้องเรียกขนมข้าวเปลี่ยนอย่างเรียนที่ให้
อืม
เป็นผัก
ให้เจ้ากินห่อเดียวต้องมีคุณค่าต้องทวน
อืม
ผักลวกนี่มันสุดยอดเลยพี่น้อง
อืม
อืม หอมมะกอกเนาะ
อืม หอมค่ะ
ก็พื้นมะกอกใส่หยังกระแซ่บครับต้มปลาครับ
ใส่หัวกะ
เฮ้ยเบิดก็เท่านั้นแหละ
<laughs> กระปอกแล้วล่ะติ
มาครับ นั่นก็เราประกอบกันใช่ปะ
<laughs>
นี่วิธีการกินนะ ม่าม แซ่บเสย
บอกเลยว่ามันสิแซ่บเลย เอาไปมามันเน้นที่สองยังติดนี้ได้บ่อืมรายการเถอะ
อืม
เน้นที่สองจนถึงจนได้ <laughs>
ปลามันนี่ก็ได้ถือเลยว่ะ
เอาว่าเรื่องนี้อ่ะ
พี่ พี่บ้าได้กบละ
ไปบาทเลยก็
ดีก็ถือห้าบาท
อืม ขนาดได้หลายก็เลยนะ
อืมมีพายกระซิบไหม
ดวงมีแค่นี้ คือตั้งบาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
อืม
อืม
หมดมือ
แซ่บนะ
อืม แซ่บ
พี่ไอ้น้อง มามาได้ครับกินน้ำกัน
หนูล้างมันดีๆด้วยเนี่ย
อืม กินไปกินมามันเริ่มไปออกเค็มๆแล้วพี่น้อง
มันเค็มมาแต่แรกแล้ว
ว่าแต่ก็แซ่บเนาะบางคนมักเค็มมักหวานก็แล้วแต่ ถ้ามักหวานก็รออีก
นี่แม่หนูเอาน้ำจิ้มให้อยู่นั่นเด้
ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ พอดีเลย
พอดีหยัง พอดีเค็มกว่านี้
พอดีแซ่บแล้วเนาะ
<laughs>
ข้าวร้อนเนี่ยพอดีเลย เว้ย เป็นจั่งใด
อืมแซ่บ
แซ่บอีกแล้ว เว้าก็เว้าเถาะกินคำใดแซ่บคำนั้น แซ่บยันคำสุดท้าย นี่เรื่องของมันคัก
แซ่บเสย
มึงบ่กินป่นปลา
ทอดไข่ใส่ชะอมแล้วพี่น้องลองเบิ่งเด้อ
ป่นปลาอิหยัง
สูตรเด็ด
ปลาทู
ปลาทู
ตักแจ่วบักกอกใส่จักหน่อยบัดนี้
สูตรข่อยนั่นน่ะ
โอ้
ฮะ
สอนมากับมือ
อืม
สุดยอด อร่อยมาก
ปกติปนปลาไม่ได้เป็นกรุงเทพผมเนี่ย
ใส่บ่เป็น
น้ำจงเหลงนั่นน่ะ
ใช้พริกแกง
ฮะ
ต้มปลาวะ
คือใส่พริกแกง
เห็นมันเป็นแบบพริกก็เลยใส่
อ๋อ
เห็นบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
อ่า
มันก็แซ่บเปื่อยน่ะ
มันก็บ่แซ่บตัวบ่พริกแกง <laughs> มันก็ไปคนละเรื่องเลย
อืม ถ้าลางคนมักบ่คือกันเนี่ยพี่น้องเนาะ
บ่แม่นเขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ป่นปลาใส่พริกแกง <laughs>
ตอนนี้เราจะพลิกแล้วนะครับ
กะทิ
พลิกแล้ว
แกเห็นมันเป็นน้ำแล้วก็มีแบบพริกเนาะก็คิดว่าเขาใส่พริกแกงนำหั้นล่ะ
หมูหมู เอ๊ะกินเนื้อบ่เบิดเลยฟังพี่น้ำพริกอะ
ปลามันตาย อืมพริกเผ็ด
เป็นไงกันท้อง รู้สึกจริงๆแล้ววะ
เผ็ดแล้วรู้สึกจิลือแล้วบัดนี้ คือจั่งสิพ้อคำอิ่มล่ะ
อืม
อ้าวแซ่บแก้วบักกอกฉัน มื้อหน้าบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายลำแจ่วบักพริกแล้วก็นึ่งนึ่งกะหล่ำแล้วเฮ้ยมื้อหนึ่งกินหลายฮะ
แซ่บเต๋เลยของมัก
อืมก็กินกับหน่อไม้ไอ้นี่ต้มผัก
อืม
บักพริกปลาแดก
แกงเขียวหวานอย่าไปแกงดุบ่กิน
ตีทอดไข่เค็มสิตายก็แซ่บของกูไข่ตี้
เป็นไง
เดี๋ยวนี้เด้
เค็มกับตียังไม่ตีเลย
<laughs>
ยังบ่ทันได้มันอยู่เด้
เดี๋ยวนี้ทอดไข่บ่ใส่อีหยังก็เว้าให้ตะกี้บ่ต้องใส่อีหยังหัวนะ
อืม
กูจะกี่เข้มอันนี้ร้านเข้มจะแบบ จริงๆเลย
หม้องแซ่บอยู่หม้องนี้พี่น้องขอ
<laughs> เข้มอันดี
ลูกเป็นมือค่ะ
ว่าแม่เดี๋ยวนี้มึงเฮ็ดแซ่บแล้ว
น้ำจิ้มรสเด็ด
จมเรื่องกับเขาคนเดียวมัน
สูตร
เอาเดี๋ยวนี้มึงเฮ็ดแซ่บกูว่าให้ใครกูว่า
สูตรบ่ตายตัวเด้อพี่น้อง
สุดคันทอง
เอาง่ายถ้า
มึงกินข้าวกันเหรอ
มั่วบ่ได้มั่วหรอกเราก็มีสูตรเราอยู่
อา
หือ
เจ้าของว่าเขามั่วได้จั่งใด
มันเป็นสูตรเหรอ
หนูบ่ได้มั่ว หนูเฮ็ดตามสูตรภัตตาคารพู้นแหม
อืม อืม
เออ
เด็กภัตตาคารเก่าเลยพี่น้อง
อืม เออ <laughs>
ทำอะไรเก็บขยะ
ฮะ อืม เก็บขยะก็ได้
พอไหม
เอาลาวีลาน้องเนี่ยเดี๋ยวที่ไปกินข้าวแล้วบ่ทันหมู่เด้นั่งท่าอยู่จั่งซี้
ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย